ซ้อมคอ ซ้อมคอ ซ้อมคอกินปีใหม่ก่อนนะ ซ้อมคอกินปีใหม่ดูนี่ แซ่บๆ ซ้อมคอไว้ โอ้ย น้ำ น้ำ โอ้ สารคาม น้ำบ่ต้อง <laughs> ซ้อมคอไว้ให้กินปีใหม่ ขอเสียมนะครับ แม่นผู้ใดน้อมาขอเสียมอยู่นี่บาดนี้น้อ เดี๋ยวสิเข้าไปถามลองเบิ่งดู โอ้ กำลังสิขุดข่า แม่นผู้ใดเนาะมาขอเสียมอยู่นี่ ไส ไสเจ้าว่ามาขอเสียมข่อยอยู่นี่ ข่อยสิขุดข่าอยู่ เจ้ามาขอเสียมข่อยสมอมึงนึงนี่ โอ้ กินก็กินไป ตัวนี้มาขอเสียมไปเฮ็ดหยังน้อบาดนี้น้อ <laughs> เจ้าบอกมาขอเสียมข่อย เฮ้อ ข่อยไปขอกับเจ้าตอนไหน <laughs> ข่อยนั่งกินของข่อยอยู่พี้นา ข่อยไปขอของเจ้าตอนไหน มา มา เอาจักแก้วบ่นี่ เอาบ่นี่ จักแก้วบ่เนี่ย เอาหรือบ่เอา บ่เอาข่อยเอาก่อนเด้อซั่นน่ะ <laughs> ว้าย หูลั่นแจ๊ะๆ เลยบาดนี้ หูลั่นแจ๊ะๆ น้ำบ่ต้อง <laughs> สารคามน้ำบ่ต้อง <laughs> หูลั่นแจ๊ะๆ เลยบาดนี้ เจ้าบ่เอาบ่ เจ้าบ่เอาแม่นบ่นี่ บ่ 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 บ่เอา ข่อยสิขุดข่า เอาโลดเจ้านะ คือว่าเจ้ามาอั่น ขอเสียมเด้อครับ ขอเสียมนะครับ อยู่นี่ ข่อยสิเอาเสียมมาให้เนี่ย เจ้าขอเฮ็ดหยัง ข่อยสิเอามาให้เนี่ย โอ้ หูอื้อแล้วบาดนี้พี่น้อง หูอื้อแล้วข่อยนะ เอาอีกจักโบกก่อน บ่เอาอีหลีแม่นบ่ <laughs> อ้าย เริ่มหน้าแดงแล้วพี่น้อง หน้าแดงแล้ว <laughs> หน้าแดงจึ่งครึ่งแล้วบาดนี้ ใส ข่อยบ่ได้ขอเสียม เจ้าฟังหูผาดไปแล้วเนี่ย หูฝาดไปแล้วเนี่ย ข่อยร้องเพลงตั๊ว เดี๋ยวข่อยสิร้องให้ฟัง ขอเสียงเด้อครับ พู้นน่ะ ม่วนบ่เจ้าว่า ข่อยบ่ได้ขอเสียม โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ครัวหูฝาดไป ไป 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 ไปก้นข่า โอ้ย ข้อยนั่งกินของข้อยอยู่พี้นา สิมาว่าข้อยขอเสียมจั่งใด ข้อยร้องเพลงขอเสียมนะครับ โอ้ย ไป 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 ไปขุดข่าเจ้า เออ คันว่าซั่นข้อยก็สิไปขุดข่าซะเด้อบาดนี้เด้อ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ มันให้ข้อยได้ยินอยู่ ขุดเสียมนะครับ ขุดเสียมนะครับ อยู่เนี่ย <laughs> อยากได้เสียม ไปก่อนบาดนี้ <laughs> ขุดข่าก่อน